สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของความมุ่งมั่น ความขยันหมั่นเพียร การตั้งใจทำงานนะคะ ดึงดูดเรื่องของความก้าวหน้า หรือว่าข่าวดีในเรื่องของการงาน การงานสัปดาห์นี้นะคะ เหมาะกับการเริ่มต้นมองหาสมัครงานใหม่ หรือใครที่กำลังทำงานอยู่นะคะ ช่วงนี้คุณก็จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ เหมาะกับการเรียนรู้พัฒนาทักษะใหม่ๆเพิ่มเติม ใครที่ทำงานฝีมือนะคะ งานแฮนด์เมดต่างๆ ชิ้นงานของคุณก็จะได้รับการยอมรับ หรือประสบความสำเร็จ เป็นที่สนใจนะคะของคนหมู่มาก ใครที่กำลังแข่งขันนะคะ หรือการที่ต้องชิงรางวัลต่างๆ ชาวกรกฎก็จะทำได้ดี ด้านการเงินสัปดาห์นี้ถือว่าไม่ขัดสนนะคะ มีเงินใช้จ่ายมากขึ้น การทำงานก็จะดึงดูดเรื่องของรายได้เพิ่มเติม หรือได้รับรางวัล เงินก้อนเงินมรดก ค่าคอมมิชชั่นต่างๆ ด้านสุขภาพเกี่ยวกับความเครียดจากการทำงานเพราะฉะนั้นก็ต้องหาเวลาพักผ่อนหรือว่าปลีกวิเวกนะคะ อาจจะเกี่ยวกับการท่องเที่ยวธรรมชาติ หรือการอยู่กับตัวเองมากขึ้น ก็อาจจะทำให้เกิดไอเดียใหม่ๆ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าพบรักเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่น่าหลงใหล การตกหลุมรักนะคะ เกิดขึ้นได้ หรือการเปลี่ยนจากเพื่อนพัฒนาเป็นแฟน ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักก็มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ ร่วมกันวางแผนชีวิตคู่นะคะ ให้มีความมั่นคงมากขึ้น อาจจะมีการแบ่งเวลาให้กันนะคะ ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับชาวกรกฎค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ